สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่หรือว่า add ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าประเดิมจ้ะพี่เป็นเป็นผ้ายันนะ เป็นผ้ายันเป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เป็นผ้ายันเป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ อี พี นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ มีตาปั๊มด้วยนะจ๊ะพี่นะคะ จะมีตาปั๊มนะคะพี่นะคะ นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่วัดหนองโพจะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะ เป็นผ้ายันผืนสี่เหลี่ยมนะคะ พี่สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ อีกฝั่งนึงก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่นะคะ เป็นผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็ก ๆนะคะ พี่นะคะ ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ พี่ค่ะเดี๋ยวจะวัดความกว้างให้ดูนะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วจะพี่จ๋าส่วนสูงนะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดครึ่งจ้ะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดครึ่งนะคะ พี่จ๋านะคะ ตามภาพนะคะ พี่เป็นผ้ายันนะคะ พี่เป็นเป็นผ้ายันผืนผ้าสี่เหลี่ยมนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดนะคะ พี่พร้อมกล่องนะ พร้อมกล่องมีรอยจานนะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ สภาพก็เก่านะคะ พี่ขานะคะ ขนาดกล่องนะ ขนาดกล่องความกว้างอยู่ประมาณห้าครึ่งนะ ส่วนความอ่าความอ่าไม่ใช่ ความกว้างจ้ะพี่ขออภัยจ้ะ อันนี้จุดสูงประมาณสี่สี่หน่อยๆจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่พี่จ๋านะคะ จะมีแบบนี้จ้ะพี่ พี่เปิดมานะ ด้านในจ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดนะ พร้อมกล่องไม้เก่าๆจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องไม้เก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา มีดนี้นะจ๊ะพี่มีดนี้ไม่ใช่งานะ ไม่ใช่งานะน่าจะเป็นกระดูกนะคะ พี่หนูแม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะคะ พี่แต่รู้ว่าไม่ใช่งาจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดปากกานะคะ พี่มีรอยจานนะ เป็นมีดปากกา มีรอยจานจากพี่หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่พร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่พร้อมกล่องพร้อมมีดนะ แม่ค้าขอในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางเพิ่มห้าสิบ บาทจ้ะพี่ พี่จ๋าพี่สามารถซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะ พี่พี่แค่มัดโบอย่างเดียวก็โอเคจ้ะพี่มัดโบแดงจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความเก่าของไม้จ้ะพี่ พี่ดูความเก่าของไม้จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทนะคะ พี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรนะ ภาพไม่ชัดพี่อะไรจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทจ้ะพี่ ตามภาพนะคะ พี่ภาพภาพไม่ชัด add ไลน์นะ เป็นกล่องไม้หลวงพ่อเดิมนะ พร้อมมีดนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขนาดตั้งหน้ารถนะคะ พี่นะคะ แปดร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ขาพศสองห้า สองสี่ห้าสองจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ อ่าเขียนว่าวัดละอ่านไร่ค่ะพี่ค่ะเปิดมาจ้ะพี่นะคะจะมีขุนแผนหนึ่งองค์นะพร้อมตะกรุดแล้วก็จะแผ่นทองหนึ่งแผ่นจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พร้อมตลับเก่าๆนะคะพี่พร้อมตลับเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่ปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะ อันนี้ไหมคะไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อกวยพร้อมแหวนจ้ะพี่ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่มีห่วงให้สามห่วงนะหนึ่งห่วงสองห่วงสามห่วงจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยพร้อมแหวนพ่อกวยนะคะพี่นะคะบอกตรงๆจ้ะพี่คุ้มมากจ้ะพี่จ๋าคุ้มจริงๆจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าลูกแมวจ้ะ ลูกแมวเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ลูกกอกแมวหรือลูกแมวไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่นะคะมีแผ่นทองอ่ะมีเหมือนลงรักทองหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ มีห่วงจ้ะพี่นะคะมีห่วงนะ มีห่วงจ้ะพี่จ๋าตามภาพนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นข้อมือปูเอี่ยมจ้ะพี่เป็นข้อมือปูเอี่ยมนะคะพี่นะคะจะมีเม็ดดำๆนะจ๊ะพี่นะคะห้าอ่าฝั่งละสี่ลูกนะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเป็นเชือกอ่าน่าจะเป็นข้อมือมั้งคะพี่แล้วก็มีเชือกอย่างนี้จ้ะพี่ น่าจะเป็นข้อมือมั้งคะพี่จะมีเชือกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้พี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดเขาบอกว่าเป็นของพ่อกลัวจ้ะพี่จ๋านะคะ มีรอยจานตรงนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ความยาวของตะกรุดจ้ะพี่เดี๋ยววัดให้ดูนะความยาวของตะกรุดจะอยู่ประมาณห้านิ้วจ้ะพี่นะคะ ประมาณห้านิ้วจ้ะพี่ค่ะนะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยจ้ะ อันนี้จะพี่จ๋าเป็นเต่าจ้ะพี่เต่าลงลงยานะคะพี่เขาเรียกว่าเต่าลงยานะอันนี้แต่แม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระงั่งจ้ะพี่พระงั่งตาแดงเนาะ นะคะพี่มีมีผู้หญิงนะคะนั่งอย่างนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้คือใต้ฐานนะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้จ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะตัวนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระง่างตาแดงจ้าโอเคจ้ะพี่จ๋ามาดูองค์เล็กๆกันต่อเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะพี่พี่จ๋าพี่สนใจองค์ไหนนะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่จ๋านะคะ อี พี นี้จ้ะพี่จ๋ามีสมเด็จอยู่สามองค์นะนี่คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าคือ ก้างปลาหรือเปล่า <laughs> อัน หนูมองเป็นก้างปลานะจ๊ะพี่นะคะหนูมองเป็นก้างปลานะแต่คุณลูกค้ามองกันเอาเองนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าตามองเป็นก้างปลานะจ๊ะพี่นะคะ ราคานี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะรู้แต่ว่าเป็นสมเด็จนะสวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้นะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกทีจ้ะพี่นะคะ เหมือนเหมือนก้างปลาตัวเล็กหรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจนะคะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์ที่สองจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าใจดีช่วยอุดหนุนแม่ค้าจะปิดทั้งสามองค์ก็ได้นะคะพี่ขาไม่ว่ากันนะคะหรือจะปิดแค่องค์เดียวนะปลายทางก็คิดแค่ห้าสิบบาทพร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะสมเด็จองค์ที่สองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จองค์ที่สามจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่องค์ที่สามห้าร้อยบาทจ้ะพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้องค์ อี พี ก่อนนะคะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะอันนี้หนูไม่หนูไม่มั่นใจว่าไอ้ที่แลบๆแวบๆตัวเนี้ยเป็นเป็นมวลสารหรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ เพราะว่าหนูเองก็ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะเพราะหนักนะมีมีน้ำหนักหน่อยๆค่ะพี่ขานะคะเป็นหลังแบบนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาไม่ทราบถือไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ มาเป็นเชือกพันลงรักทองค่ะพี่ มาเป็นเชือกพันลงรักทองนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูทิมจ้ะพี่ปูทิมจ้ะนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ต่อโค้ดเลขสามนะจ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดเลขสามนะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะแต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่มีความรู้นะคะพี่เปิดแบ่งปันนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเขาเรียกว่าดาบหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ หูยานจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อจะเป็นสีทองแบบนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ วงใหญ่อยู่นะจ๊ะพี่นะคะวางบนฝ่ามือนะคะพี่ก็องค์ประมาณนี้นะ วงใหญ่กว่าพระกิ่งทั่วไปนิดนึงนะคะพี่นะคะ ปกติกิ่งทั่วไปก็จะประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ จะมีความพิเศษนิดนึงจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะ ปากน้ำเลื่อมกรอบจ้ะพี่จ๋านะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะเนี่ยค่ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าชัดไหมถ้าไม่ชัด add ไลน์นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมนะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงปู่ทิมเจริญพรไอ้ไม่ใช่เจริญพรจ้ะพี่ไม่ใช่นะไม่ใช่เจริญพรค่ะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปู่สุดจ้ะพี่วัดกาหลงจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋าปิดตาพ่อแก้วนะเนื้อออกกระไหลทองนิดนึงจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานถือธงนะจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหล่อปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะคุณแผนเคลือบจ้ะพี่นะคะกูวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่นะคะ มีลงรักนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะด้านหน้าก็จะเป็นยันปู่ทิมนะส่วนด้านหลังก็จะมีพระหลวงปู่ทิมแล้วก็มีตะกรุดนะตะกรุดประมาณสี่ห้าดอกได้มั้ยคะพี่เหมือนเป็นคล้ายๆสายคาดเอวหรือเป็นข้อมือก็ไม่มั่นใจนะคะพี่เพราะว่าเหมือนจะมัดรวมกันนะคะพี่ก็จะมีเศษจีวรนะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ายี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปนะวัดกำแพงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่หลวงพ่อทวดจ้ะ รูปหล่อโบราณจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะนะคะมี รูก้นอุดอยู่นิดนึงจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปูไข่จ้ะ วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อสังกัจจายจ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันนะคะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพระพุทธไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้า ปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่ปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่จ๋านะคะ วัดหนองบัวนะ ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่รู้แต่ว่าเป็นวัดหนองบัวนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเจ้าสัวจ้ะพี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญนะคะ พี่ขานะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะพี่หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ค่ะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ของท่านนะคะพี่นะคะและเม็ดเม็ดนี้ไหมคะไม่ทราบว่าเม็ดอะไรนะคะ พี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนจะปิดบอกเผื่อเป็นความรู้บ้างนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งหลายนะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์ได้จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ